ถ้าเจอถั่วฝักยาวเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถอนทิ้งไปเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ถั่วฝักยาว เวลาเราปลูกถั่วฝักยาวแล้วเนี่ย ถ้าเราได้เมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีนะ จะสังเกต ต้นเขาอะไม่ค่อยโตหรอกนะครับ เนี่ย แล้วก็มีโรคมาเยอะเลยเห็นไหมฮะ เริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลย แล้วไม่โตตามระยะนะ คือปกติเขาต้องโตตามระยะที่เรากำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแคะถ้าแกนแบบนี้นะ ไม่ต้องเอาไว้ครับ มันเป็นที่เมล็ดพันธุ์นะฮะ ไม่ต้องไปเสียเวลากับเขาถอนทิ้งไปเลยครับ แล้วปลูกใหม่ ควรที่จะหาเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่มีคุณภาพนะฮะ เขาจะโตตามระยะแล้วก็ได้ผลผลิตดีนะครับ ส่วนคุณภาพเราจะดูยังไง หนึ่ง ยี่ห้อที่เราดูแล้วเชื่อถือได้ สอง วันที่เริ่มเก็บนะครับ แล้วก็วันที่หมดอายุ เพราะฉะนั้นเราดูเอาวันที่ใหม่ที่สุดเลยนะครับ อันเนี้ยมันจะส่งผลถึงต้นที่เรานำมาปลูกนะครับ ความสมบูรณ์เขาสูงนะฮะ เมล็ดที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็โตตามระยะ จะไม่มีโรคไม่มีอะไรมารบกวนนะครับ ก็ถ้าผมเจอแบบนี้ผมจะไม่มีการบำรุงหรือรักษาหรืออะไรเขาเสียเวลาครับ มีวิธีเดียวก็คือถอนออกครับ ถอนออกไปเลยเนี่ยฮะ รากเขาเนี่ย เขาไม่สมบูรณ์ตั้งแต่รากแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ นี่แดงๆ เนี่ย มีเชื้อรา มีอะไรขึ้นมาเต็มหมดนะ แล้วก็ลำต้นเนี่ยก็มีปัญหา ถ้าเจอลักษณะแบบนี้อย่าไปเสียเวลาครับ แล้วไม่ต้องเสียดาย ถอนออกไป